แก๊งแม่เจี๊ยบยิ้มหน่อยจ้ะแก๊งแม่เจี๊ยบโอ้โห VIP นะแก๊งแม่เจี๊ยบเนี่ย
สวัสดีค่ะส่องมอระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน OFFiCIAL นะคะเดี๋ยวนี้เขากำลังจะ
พ่อแขวนโชว์เลยพ่อ วันนี้นายทุนใหญ่แขวนโชว์เลยพ่อ
เช็คซาวด์แล้วนะคะแบบนี้
รอเลยยิ้มหน่อยพ่ออวดอวดคนข้างๆอวดอวด อ่ะ
ดูลุงหนนมาแล้วนะ
แก๊งกล้าแสดงออกขอยืนเต้นหน่อยจ้าเต้นหน่อย นั่นแหละโอ้โหคนที่มองโอ้โหกล้าแสดงออกทุกคนนั่นแหละไป
อันนี้เขากำลังถ่ายทำนะคะตอน
ฝั่งนั้นอย่ายอมจ้ะฝั่งนั้น ฝั่งนั้นอย่ายอมจ้ะเต้นด้วยลูก อย่าไปยอมเขา อย่ายอมจ้ะอย่ายอม เต้นไปเลยจ้ะแม่โอ้โหฝั่งนั้นมันมากฝั่งแม่มันกับเขาหน่อยแล้ว ไม่เต้นกับหนูเลย สนุกกันม่วนจอยม่วนจอยยิ้มยิ้มเลยจ้า
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ย ไปถามลุงนนท์อาบน้ำยังเนี่ย
ยิ้มยิ้มกันนะยิ้มยิ้มอย่างนั้นเลย ฝั่งแม่กำลังมองอยู่ว่าฝั่งนี้เขาทำอะไรกันแต่ถ้าเป็นหนูหนูจะยืนเต้นสู้กับเขานะแม่สู้เขาหน่อยเลย
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เราก็ต้องไปหาเขาอีกพรุ่งนี้นะ
ได้สวยลงกับพันน้ำไหนมา
แม่อย่าไปยอม
อาบห้องน้ำ5 บาทมา
อุ๋งอิงมองอยู่อย่าไปยอม หลายกรุ๊ปแล้วนะหน้าแดงกันทีเดียวเขินอายโอเค
ห้องน้ำเหรอลูก
เอาจริงสนุกสนานนะแม่จ๋า โชว์จะเริ่มใครดูละครสงครามหมอลำอยู่บ้างขอยกมือหน่อย
อลิสอลิส
สนุกไหมจ๊ะสนุกไหม
อันนี้จับไม่ได้ลูกไฟจะดูด
อ๋อสนุกใช่ไหม
เขา บ่ได้มอบโตกับใจอ้ายจ้าบ่ได้มีเจตนาเว้าให้หูสึกบ่ดีใจอ้ายปานเพชรแก่นแก้วอย่าแป้วแนวซาดปวดดีคนผู้ดี
ยอด ดูอุ๋งอิงไปก่อนตบมือจ้าตบมือ
มาดูแม่อุ้มมา
น้องนี่
ให้แม่ถ่ายคลิปก่อน
มันแค่ของเก่าของหา น้องบ่ควรถือค่า น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องย่านหอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อ้ายบินจากสัน ส่วนงานสุดแทนขอให้มีแฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หันเจ้าหักน้องเด้อฟัง แต่อย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า
อย่าจับของแม่
ความจริ ที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอายลาคือน้องควรถอยออกมาเคารพความหักของเจ้าบนหัวใจอีผู้หายศาสตร์หนึ่งได้แย่งผู้บ่าวแต่สถานะเอา
อ่ะลุงพี่ถ่ายคลิปอยู่ลูกแป๊บหนึ่ง ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเร็ว
มื้อนี้
ไปถ่ายคลิปก่อน
น้องบ่บังอาจดอกนา
เอาเต้นเร็ว
น้องบ่ควรถือ น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอย่าหอยน้ำตา ไปเปื้อนไปขาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอ้เบียนจากสัน วันวางสู่แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง อันเจ้าหักน้องเด้อฟัง ไปอย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า พ่อหมอนขามอนิเตอร์บ่ออกค่ะพ่อหมอนคะ น้องบ่ควรถือหา น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าหอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอ้บินจากสัน วันวางสู่ แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หันเจ้าหักน้องเด้อฟัง ไปอย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า หันเจ้า หักน้องอีหลีได้ ก็อย่าอวยหลัง ให้อายสมหวัง กับคนที่คู่ควรเจ้า
มาแม่อุ้มมา อ๋อพี่เขาถ่ายละครอยู่ลูกแป๊บหนึ่ง เก่งมาก มาหาแม่
มอนิเตอร์โอเคครับ
ค่ะ
มอนิเตอร์ออกยัง
ออกแล้วค่ะ
โอเค
สวัสดีพี่การด้วยนะคะพระเอกหนุ่มหน้าเก่าค่ะ
ไปถ่ายไหม
ครับ
ไปได้
อ๋อผู้นี้บอลที่ป้าดากไม่ใช่ออก
เป็นแบบเลิกลักเลิกลักกันได้ทายได้บ่ได้
เตยเลยเตยเลยอยากเตยเลยอยากเต้นเหรอเมื่อพี่น้องเนี่ยนาเซเว่มาเลยเว้ย ตา2 ทุ่มเหรอ2 ทุ่มนะครับพี่น้องครับ
ยังสิบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขา
อยู่มาปลายฟ้าอะไรตอนนี้ลูก อืม เออปลายฟ้าอะไรตอนนี้
อุ๊ยยิ้มกันใหญ่เลยนะเห็นไหมล่ะ รอคนหล่อด้วยนะ2 ทุ่มรอคนหล่อป่ะแม่จับจองที่นั่งรอคนหล่อนะ
ป่ะ ป่ะพี่หญิงเช็คเช้าเสร็จแล้ว
อ่ะหน้าประตูจ๋ายังไม่มีที่นั่งนะอันนั้นไกลมากอยากเห็นการทัศนะใกล้ๆต้องขึ้นมาข้างหน้านะจ๊ะมานะจ๊ะ อยากเห็นการใกล้ๆต้องมาข้างหน้ามาจับจองที่นั่งเร็ว หน้าประตูไม่มีที่นั่งนะ
มา เรียบร้อย เดี๋ยวถาเบิงโซ่นะคะ มาลงมา ไปค่ะเดี๋ยวคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี้นะคะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อลิสสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ มาเร็วไปค่ะคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะอลิสมานี่เร็ว